บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านค่ะพบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะ โดยมีดิฉันทัศวรรณปัญญารักษานักประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลสวนปรุงทำหน้าที่ดำเนินรายการนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราก็ได้รับเชิญนะคะ จากคุณประสงค์ศักดิ์เจนกิจจาไพบูลย์นักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงค่ะ ที่วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นสุขภาพจิตอะไรกันบ้างคะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังนะครับ ก็วันนี้ถือโอกาสที่เป็น สิ่งดีๆที่จะได้แลกเปลี่ยนกันเกี่ยวกับเรื่องราวที่อยากจะเล่าสู่กันฟังในสถานการณ์ที่เราก็ทุกท่านก็ทราบดีนะครับว่า เป็นสถานการณ์ของการระบาดของเชื้อโรค ไวรัสโคโรนา 19 นะครับหรือที่เราคุ้นเคยกัน ทุกบ้านก็คือคำว่าโควิด -19 ถือโอกาสที่จะเอาได้เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพจิต เรื่องของการสร้างความสุข ซึ่งเกิดขึ้นในสถานการณ์เชื้อของการระบาดของโคโรนาไวรัส 19 ที่ว่านี่นะครับคือโควิด -19 ได้พูดคุยกับคุณผู้ฟังในวันนี้ครับผม
ค่ะประเด็นที่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับโควิด-19 เนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการดูแลตัวเองแล้วล่ะตอนนี้แต่เป็นการดูแลเกี่ยวกับจิตใจของตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะวันนี้เราอาจจะมาคุยกันเรื่องถึงสิ่งที่คุณผู้ฟังก็ต้องบอกว่าสุขภาพจิตเป็นเรื่องใกล้ตัวแต่หากเวลาที่เรามานั่งนึกเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิต เราอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำทุกวันทุกวันในบ้านเนี่ยกลับมองว่าเรื่องนั้นเนี่ยเป็นการสร้างเสริมสุขภาพจิตอย่างไร วันนี้เราเอาสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวของเรา มาขยายความแล้วมาดูความสำคัญของสิ่งที่ จะเป็นการส่งเสริมสุขภาพจิตในครอบครัวของเรา หรือการส่งเสริมสุขภาพจิตกับคนรอบข้าง แม้กระทั่งแต่วันนี้เนี่ยทุกท่านก็จะทราบดีสถานการณ์ที่อยู่ในภาคเหนือบ้านเรานะครับจะว่าไปก็คือทั่วประเทศเลยเนี่ย จะมีโรงพยาบาลสนามเกิดขึ้น เพื่อคอยดูแลใส่ใจทั้งสุขภาพกาย และก็สุขภาพใจนะครับหรือสุขภาพจิตของเราให้กับคนที่มาใช้บริการ มาดูแลตัวเองมารับการดูแลจากทีมบุคลากรสุขภาพ ในโรงพยาบาลสนาม ในจังหวัดเชียงใหม่ของเราหรือแต่ละที่ที่อยู่ใกล้เคียงครับ สำหรับวันนี้เนี่ยหัวข้อที่เราอยากจะแลกเปลี่ยนกันคือคำว่าเรื่องของทุกคนเป็นฮีโร่ได้ คุณผู้ฟังทางบ้านเข้าใจคำว่าฮีโร่ไหมครับ ฮีโร่นี่หมายถึงวีรบุรุษหรือคนที่เสียสละอะไรบางอย่างเพื่อจะมากอบกู้หรือช่วยเหลือใครสักคนในสถานการณ์ที่มัน จำเป็นต้องอาศัยคนที่เป็นผู้นำ หรือเป็นทีมใหญ่ๆสักคนหนึ่งเพื่อช่วยทำให้สถานการณ์ต่างๆที่รบกวนจิตใจเรา ทำให้ร่างกายของเราก็เหนื่อยด้วยเครียดด้วย หรือกระทั่งกับสุขภาพจิตทำให้เราหงุดหงิดต่างๆเนี่ย คลี่คลายแล้วก็รู้สึกสบายขึ้น ทุกท่านครับตอนนี้ภาวะเครียดหรือกังวลในสถานการณ์ติดเชื้อเนี่ยนะครับที่เป็นโควิด -19 จะทำให้หลายๆคนเริ่มรู้สึกการสร้างระยะห่าง 1-2 เมตร บางทีก็อาจจะ เกิดการระแวงกันเกิดการไม่ไว้ใจกันเพราะว่าทุกคนต่างคนก็อยากจะป้องกันและรักตัวเองกันทั้งนั้น วันนี้คำว่าทุกคนเป็นฮีโร่ได้จะได้มาดูเรื่องของการป้องกันและการดูแลสุขภาพใจของเราครับ ความเครียดและกังวลเป็นเรื่องปกตินะครับ ในสถานการณ์ไม่ปกติ ทุกคนเครียดและกังวลได้เสมอเพื่อทำให้เรากระตือรือร้น ทำให้เราปกป้องตัวเองแต่หากถ้ามีมากเกินไป คำว่าระแวงเนี่ยจะขาดความระวัง วันนี้เราอยากจะให้มีอยู่ 2-3 คำที่คุณผู้ฟังได้ บอกกับคนในครอบครัวและบอกตัวเองได้คือคำว่าทุกคนเป็นฮีโร่ได้ เราจะระวังมากกว่าระแวง เราจะตระหนักมากกว่าตระหนก ฮีโร่อย่างที่บอกนะครับกอบกู้ทุกอย่าง ในหนังหรือภาพยนตร์ถ้าคุณผู้ฟังเคยดูเนี่ยเราจะพบว่าฮีโร่ในหนังหรือภาพยนตร์เนี่ย เขาแสดงบทบาทสำคัญมากมายนะครับ ผ่านการแสดงต่างๆกรรมวิธีต่างๆบางคนถ้าเผื่อว่าอยู่บ้านมีเด็กๆอยู่ในบ้านหรือคุณผู้ฟังเคยดูนะครับ จะเห็นเขาปล่อยพลังจู่โจมสู้กับคนอื่น บางคนก็มีพลังเหนือวิเศษที่แบบล่องหนหายตัว เพื่อจะแบบทำภารกิจอีกสถานที่หนึ่งหรือเอาไว้ปกป้องเวลาหลบคู่ต่อสู้ บางคนก็ทำท่ากระโดดลอยตัวข้ามตึกหรือใช้อะไรบางอย่างแบบเช่นมีใยมีเชือกมีรถอะไรบางอย่างทำให้ตัวเองกอบกู้โลกแก้ไขสถานการณ์วิกฤต และที่สำคัญเนี่ยจะต่อสู้กับพิทักษ์เหล่าวายร้ายได้ คุณผู้ฟังครับ แต่ในชีวิตจริงของเราเนี่ยไม่มีฮีโร่แบบนั้นซึ่งมีพลังพิเศษเหนือธรรมชาติแบบนั้นหรอกครับ เพราะว่าสิ่งที่เรากำลังคุยกันคือ คุณผู้ฟังทุกคน เราเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกัน แต่เราเป็นฮีโร่ได้นะครับ ในทางสุขภาพจิตของเราในฮีโร่ที่ว่าคือ เราอยากจะมาพูดถึงคำว่าการแสดงบทบาทของการสร้างความสุข การลดความทุกข์ครับ ผ่านในมุมมองต่างๆซึ่งวันนี้ที่ผมอยากจะชวนมาดูคือ การกลับมาสนใจและให้ความสำคัญกับตัวเองโดยเฉพาะการให้ความรัก การให้ความสุข การให้ความเมตตาต่อตัวเองก่อนครับ คุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านครับ จะมีอยู่ 2-3 สถานการณ์ที่คุณผู้ฟังคุ้นเคยนะครับ คุณผู้ฟังคนไหนที่เคยโดยสารนั่งเครื่องบินไปทั้งในประเทศและต่างประเทศบ้าง คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับว่าก่อนกัปตันจะนำเครื่องทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเนี่ย เพื่อเตรียมเดินทาง บนภาคพื้นอากาศ คุณผู้ฟังจะสังเกตว่าพนักงานสายการบินจะมีการอธิบายเกี่ยวกับการใส่เข็มขัด แล้วก็การที่บอกว่าหากภาวะฉุกเฉินให้สวมเครื่องชูชีพก่อนหน้ากากออกซิเจนที่จะตกลงมา เขาจะให้เราสวมที่ตัวเองก่อนก่อนที่จะสวมให้กับเด็ก หรือลูกหลานที่เรานั่งโดยสารมาด้วยกัน ในทางภาคปกติที่เราอยู่บนพื้นดินเนี่ย เรามักจะบอกว่าต้องช่วยเหลือคนที่เป็นเด็ก เป็นคนผู้สูงอายุ หรือคนที่กำลังตั้งครรภ์เนี่ยก่อนเสมอก่อนช่วยตัวเอง แต่ตรงนี้เป็นกุศโลบายครับ หรือเป็นวิธีการบางอย่างที่จะบอกว่าฮีโร่ในที่นี้ควรให้ความรักและปกป้องตัวเองก่อน เหมือนเวลาที่พนักงานสายการบินบอกว่า คุณต้องสวมเครื่องชูชีพป้องกันตัวเอง ระมัดระวังตัวเอง ก่อนเสมอเพื่อเพิ่มพลังสุขภาพร่างกายตัวเองและสุขภาพจิตใจของเรา ก่อนที่เราจะไปช่วยเหลือคนที่เรารัก และเขารักเราไงครับ ความรักในที่ว่านี่คืออะไร ประเด็นของฮีโร่ของเราคือ คุณผู้ฟังคงจะคุ้นเคยกับสิ่งที่เราทาง สายด่วนสุขภาพจิต หรือสื่อต่างๆ แม้กระทั่งแต่รายการวิทยุที่คุณผู้ฟังกำลังได้รับชมรับฟังอยู่เนี่ย เรามักจะบอกเสมอนะครับว่าให้เรา พูดกับตัวเอง ในการชื่นชมตัวเองในทางบวกบ่อยๆ ด้วยพลังสุขภาพใจที่เราสร้างขึ้นแต่ละวัน เช่นคำว่าเราเป็นคนดีนะครับ เราเป็นคนมีคุณค่า เรามีความสามารถ และเราก็สามารถเติมด้วยว่าเรามีความสุข เราจะมีพลังใจในสถานการณ์โควิด -19 เพื่อทำให้เราได้สามารถมีพลังใจเอาชนะวิกฤตทางใจ คราวนี้กอบกู้โลกของเราคือการกอบกู้โลกความเจ็บป่วย แล้วต่อสู้กับ ไวรัสวายร้ายครับ ที่สำคัญคือมนุษย์เราทุกคนเนี่ยเมื่อเป็นฮีโร่ได้ทุกคน คุณผู้ฟังจะเข้าใจว่าบุคลากรสุขภาพ คุณหมอทีมพยาบาลในโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลใกล้ตัวของเราเนี่ย เรามักจะบอกว่าเขาคือฮีโร่ แต่สำหรับวันนี้ คุณผู้ฟังทางบ้านประชาชนทุกคนเราเป็นฮีโร่เหมือนกัน การที่เราใส่ใจตัวเองโดยการล้างมือบ่อยๆ เราฟอกสบู่ เรากดแอลกอฮอล์เจล เรากินร้อนใช้ช้อนตัวเอง แยกระยะห่าง 1-2 เมตร เราล้างมือบ่อยๆ สนใจนะครับ แล้วกระทั่งแต่ ถามสารทุกข์สุขดิบให้กับคนในบ้าน สิ่งเหล่านี้ ทุกคนคือฮีโร่ครับ พวกเราเป็นฮีโร่แล้วครับ เพื่อปกป้องให้ใครสักคนหนึ่งหลายๆคนปลอดภัย โดยเฉพาะถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไร เราจะสวมหน้ากากอนามัยเสมอเวลาออกนอกบ้าน แต่จะอยู่บ้านปลอดเชื้อ การอยู่บ้านปลอดเชื้อ ไปข้างนอกซื้อของ ในเวลาจำเป็นเท่านั้น แต่ต้องสวมหน้ากากอนามัยเสมอเนี่ย ทุกท่านเป็นฮีโร่ครับ พวกเราเป็นฮีโร่ทันทีเมื่อเราได้ทำแบบนั้น ที่สำคัญเมื่อเรามีความรักความสุข และเมตตาให้ตัวเองบ่อยๆแล้ว เราก็จะพร้อมเป็นฮีโร่ที่จะช่วยเหลือคนอื่น การช่วยเหลือคนอื่นหมายถึง ทุกวันนี้อะไรที่เราบอกว่าต้องทำเหมือนเดิมในภาวะการปรับตัววิถีชีวิตใหม่ แต่เผอิญสิ่งเหล่านั้นเนี่ย เมื่อประมาณสัก หลายปีที่ผ่านมากรมสุขภาพจิตเราให้ความสำคัญกับ การสร้างพลังใจหรือ พลังแห่งความสุขด้วยรอยยิ้ม รอยยิ้มที่ว่าเนี่ยเขาบอกเวลาเรายิ้มนะครับเราจะมีสารแห่งความสุขเกิดขึ้น แล้วคนที่รับ และเห็นเนี่ย ก็จะมีความสุขไปด้วยการยิ้มให้กับคนรอบข้างนะครับ เราจะย้อนกลับมาคำว่าฮีโร่สามารถเป็นผู้ให้ได้ แล้วฮีโร่ก็เป็นผู้รับได้ด้วย เมื่อเรายิ้มให้คนอื่นเราก็รับรอยยิ้มจากคนอื่นเช่นกัน การพูดคุยกันทุกคลายทุกข์ไม่ว่าในโรงพยาบาลสนาม ไม่ว่าการพูดคุยความคลายความทุกข์กัน ในครอบครัว ในสถานที่ทำงานเนี่ย บางครั้งก็เอาเรื่องเล่าเรื่องสนุกแต่เป็นเรื่องสนุกที่สามารถสร้างเสียงหัวเราะ ด้วยความสุขใจและความบริสุทธิ์ด้วย และที่สำคัญอย่างที่บอกนะครับ ฮีโร่ทุกคนเนี่ยเมื่อช่วยเหลือดูแลตัวเองอย่างดีแล้ว เราจะพร้อมใจกันชวนกันเป็นจิตอาสา ที่จะมา ทำกิจกรรมเพื่อสร้างสุขใจ ตั้งแต่รอยยิ้มของตัวเองให้กับคนอื่น ตั้งแต่สร้างความอิ่มใจเขาบอกว่าเวลาคนเป็นจิตอาสาเนี่ยครับ จะมีความสุขใจตอนเริ่มต้นที่จะให้ อิ่มใจระหว่างทำ แล้วเราก็จะสุขใจหลังจากเราเสร็จภารกิจเสร็จเรียบร้อย ไม่ว่าโรงพยาบาลสนามไม่ว่าครอบครัว ไม่ว่าที่ทำงาน ทุกคนเริ่มเครียดกังวลกันหมดวันนี้เราจะมาสร้างสุขและมีความสุขกันครับ ผ่านกิจกรรมต่างๆการทำความสะอาดพื้นที่ของเรา การตั้งจุดอุณหภูมิและทำต่างๆเหล่านี้มีความสุขครับเดี๋ยวเราคงได้มาได้คุยกันต่อในช่วงต่อไป
ค่ะช่วงนี้นะคะเราจะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับการเป็นฮีโร่กันนะคะ
เธอ ฉันติดโควิดแล้วหรือยัง ฉันไอ มีน้ำมูกไหล ตัวอุ่นๆ แต่วัดไข้แล้วก็ไม่มีไข้นะ
เธอไม่ได้ไปที่คนเยอะๆ ไม่ได้ไปต่างประเทศ เธอเคยบอกว่าเธอเป็นภูมิแพ้นี่
เออ จริงอย่างที่เธอว่า ฉันลืมไปเลย หรือฉันเครียดกังวลไปเอง
ใช่ เธอน่าจะกังวลไปเอง เราเครียดและกังวลได้กับโควิด-19 กังวลไม่ต้องมากเกินไป ใส่ใจเรื่องสุขภาพ จะทำให้เราตื่นตัว ป้องกันตนเอง สร้างพฤติกรรมใหม่ ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่บ่อยๆ กินร้อน ช้อนส่วนตัว อยู่ห่างกันอย่างน้อย 2 เมตร อยู่บ้าน ไม่ไปอยู่ในที่ชุมนุมชน
เห็นด้วยกับเธอเลยนะ ความเครียด ความกังวลกับโควิด-19 ก็เป็นเรื่องปกติ
แต่ถ้ายังรู้สึกเครียดหรือกังวลอยู่ โทรศัพท์ปรึกษาได้ที่สายด่วนสุขภาพจิตโควิด-19 โทร 094 631 7373 ตลอด 24 ชั่วโมงจ้า ความเครียดและความกังวลกับโควิด -19 สามารถเป็นกันได้ การป้องกันตนเอง ใส่ใจเรื่องสุขภาพ สร้างพฤติกรรมใหม่ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่บ่อยๆ กินร้อน ช้อนส่วนตัว อยู่ห่างกันอย่างน้อย 2 เมตร อยู่บ้าน ไม่ไปอยู่ในที่ชุมนุมชน จะช่วยเราปลอดภัยจากโควิด -19 ได้ แต่หากเราเครียด กังวล นอนไม่หลับ เบื่อ หงุดหงิดง่าย หมดพลังกับเรื่องโควิด -19 โทรศัพท์ปรึกษาได้ที่สายด่วนสุขภาพจิตโควิด -19 โทร 094 631 7373 ตลอด 24 ชั่วโมง สังคมไทยจะไปต่อได้ถ้าใจไม่ป่วย
ในเวลาที่เจอทางตัน 1323 ก็ช่วยเป็นทางออก ในเวลาที่จมกองเพลิง 1323 ก็ช่วยเติมน้ำให้ ในเวลาที่อยู่ในความมืดมิด 1323 ก็ช่วยเปิดสวิตช์ไฟ
1323 สายด่วนสุขภาพจิต หากคุณกำลังเครียด ทุกข์ใจไม่สบายใจ ปรึกษาเราได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต 1323 ฟรี ตลอด 24 ชั่วโมง
สนับสนุนโดย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข
เฮ้ย กลุ้มใจ คิดมากไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
สมาริตันยินดีเป็นเพื่อนคุณค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรศาสนา ข้อมูลของท่านจะถูกเก็บเป็นความลับค่ะ
หยุดคิดสักนิด โทรมาหาเราก่อน 053 225 977 225978 ทุกวันจันทร์ อังคาร พฤหัส และเสาร์ เวลา 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม อีกหนึ่งทางเลือกที่พร้อมจะเป็นเพื่อนคุณ
ค่ะคุณผู้ฟังคะเราอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนค่ะแล้วก็ยังอยู่กับคุณประสงค์ศักดิ์เจนกิจจาไพบูลย์นะคะนักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงค่ะที่วันนี้เนี่ยเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของการเป็นฮีโร่ใครๆก็เป็นฮีโร่ได้ใช่ไหมคะในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นี้
ใช่ครับคุณผู้ฟังครับตอนนี้เราไม่อย่างที่บอกนะครับถ้าคุณผู้ฟังที่หมุนคลื่นกลับมาเนี่ย เราจะคุ้นเคยกับคำว่าฮีโร่หรือคนที่เสียสละในสถานการณ์ที่มัน เป็นวิกฤตสถานการณ์ที่ไม่ได้ปกติ ซึ่งตอนนี้ เราก็คงปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่าการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 19 หรือโควิด -19 เนี่ยอยู่ใกล้ตัวเรามากๆโดยเฉพาะหลังจากที่ตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปเนี่ย ต้องบอกว่า ทุกคนในโลกใบนี้ ทุกคนในประเทศไทย กำลังต้องเผชิญหน้า กับการปรับตัวกับสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 กันทั้งประเทศ ภาคเหนือเนี่ย ก็ต้องรู้ว่า 9 จังหวัดภาคเหนือเป็นกันหมดนะครับโดยที่น่าเป็นห่วงที่สุดสำหรับคุณผู้ฟังที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ เราต้องบอกว่าเราเป็นห่วงแต่วันนี้เราจะมาเติมพลังใจ เรามาเติมความสุขใจของเราด้วยว่าทุกคนเป็นฮีโร่ได้นะครับ ทุกคนสามารถเป็นฮีโร่ ที่เรามักเห็นในหนังว่าฮีโร่เนี่ย ทำทุกอย่างได้วิเศษบาดเจ็บก็ลุกขึ้นมาได้ ฮีโร่สามารถปล่อยพลังทุกอย่าง แล้วมีช่วงหนึ่งเราก็เข้าใจว่าฮีโร่ในสถานการณ์โควิด -19 คือฮีโร่ที่เป็นบุคลากรสาธารณสุข บุคลากรทางการแพทย์ไม่ว่าคุณหมอ คุณพยาบาลหรือทุกท่านที่ทำงานในโรงพยาบาลต่างๆซึ่งตอนนี้คุณผู้ฟังจะคุ้นเคยคำว่าโรงพยาบาลสนาม โรงพยาบาลใกล้บ้านต้องคอยดูแล ภาวะโควิด -19 แล้วสำคัญคือยังมีคุณพยาบาลคุณหมอที่ต้องดูแลโรคประจำตัวต่างๆที่คุณผู้ฟังจะต้องดูแลตัวเองไม่ว่า โรคร้ายที่เราต้องดูแลไม่ว่าเบาหวานความดันหรือต่างๆแต่วันนี้เราจะบอกว่าไม่ใช่กลุ่มบุคลากรเหล่านั้นที่เป็นฮีโร่เท่านั้นครับ เพราะคุณผู้ฟังทุกคนทางบ้าน พวกเราทุกคนเป็นฮีโร่ได้นะครับ การที่เรามีมาตรการดูแลตัวเองสร้างระยะห่างล้างมือบ่อยๆฟอกสบู่มากขึ้น กินร้อนช้อนตัวเอง กระทั่งแต่ออกจากที่บ้านเราสวมหน้ากากอนามัยเสมอ เหล่านี้เรากำลังเป็นฮีโร่ให้กับตัวเราเองครับ เพราะฮีโร่ที่ดีจะช่วยเหลือทั้งตัวเองและคนอื่นๆเมื่อฮีโร่รู้สึกมีความสุขใจกับตัวเองแล้ว ฮีโร่จะสามารถเป็นจิตอาสาช่วยเหลือคนอื่นได้ ทุกวันนี้ในการทำความสะอาด ในการอยู่ในชุมชน สร้างระยะห่างที่ปลอดภัยแต่รวมใจกันมาออกกำลังกายในภาวะมาตรการที่ต้องเน้นว่าจำกัดผู้คน การรอยยิ้มให้กับคนในบ้านสถานการณ์ตึงเครียดจากภาวะเศรษฐกิจ ภาวะการเงิน ภาวะที่สร้างความรู้สึกไม่สุขใจในบ้านเนี่ย เกิดขึ้นได้เสมอ แต่การที่เรามีรอยยิ้ม การถามสารทุกข์สุขดิบ การพูดคุยกันเพื่อส่งเสริม วัคซีนใจในครอบครัว ถ้าเกิดคุณผู้ฟังบ้านไหนที่เป็นเกิดว่ามีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง หรือเกิดประสบการณ์ที่เป็นผู้รับบริการผู้ใช้บริการที่มีภาวะติดเชื้อจากโควิด -19 เราอยากบอกครับว่า เมื่อ ญาติพี่น้องของเรากลับมาบ้านแล้ว เราอยากเติมใจพลังว่าฮีโร่นี้เกิดในชุมชนได้ด้วย เพราะเราจะมีมาตรการความปลอดภัย เราจะระวังมากกว่าระแวง เราจะพร้อมเปิดแขนใจรับ ดูแลพวกเขาเพราะเมื่อเขาได้ออกจากสถานโรงพยาบาลสนามหรือโรงพยาบาลที่อื่นแล้วเนี่ย เขาปลอดภัยนะครับ เขาก็อยากเห็นตัวเองปลอดภัย เขาไม่อยากเห็นตัวเองถูกแบ่งแยก หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่ถูกยอมรับ การที่เขารู้มั่นใจว่าตัวเขาปลอดภัยแล้วตอนนี้ครับคุณผู้ฟังที่เป็นผู้นำชุมชนเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นพ่อหลวง พร้อมที่จะต้องหาข้อมูล สื่อสารกับสาธารณสุขแล้วเป็นฮีโร่ ที่จะคอยดูแลฮีโร่ที่กลับมาจากโรงพยาบาลสนาม ฮีโร่ที่ผ่านการรักษาจากโรงพยาบาลใหญ่ๆต่างๆในบ้านเรา เพื่อทำให้เขากลับมาเป็นฮีโร่ด้วยความสุข คุณพ่อคุณแม่ก็จะรับฮีโร่ ที่กลับมา คุณผู้ฟังครับเวลาดูหนังหรือภาพยนตร์เนี่ยคุณผู้ฟังมักไม่เคยสังเกตว่าฮีโร่ในภาพยนตร์ของเราเนี่ย ร้องไห้ เสียใจ หรือทำท่าเครียดหรือมีอารมณ์เศร้าบ่อยครั้ง อารมณ์ลบๆก็ไม่ค่อยเห็นเพราะฮีโร่สมบูรณ์แบบและชนะทุกสิ่งครับ แต่สำหรับมนุษย์เราทุกคนเราเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดา ฮีโร่ในชีวิตจริงเนี่ย สุขได้เศร้าเป็น เมื่อเกิดสถานการณ์ทำให้เกิดความเครียด ไม่สบายใจหรือเสียใจนะครับ ฮีโร่อย่างพวกเราทุกคนต้องกลับไปถามตัวเองว่าฮีโร่เสียใจเป็นได้ครับเพราะเป็นพื้นฐานของอารมณ์ เราจะรีบกลับมาตั้งสติ ด้วยการ ถามใจตัวเองและสำรวจตัวเองว่า อารมณ์เชิงลบของเราคืออะไร เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเฝ้าสังเกตรับรู้ เพียงแต่รับรู้แล้วว่าเรากำลังเครียด เราเครียดนะ เราเศร้าเป็น เมื่อเรารับรู้ตัวเองได้ แล้วรีบยอมรับ รีบทบทวนอารมณ์ที่เกิดขึ้นในการเข้าใจอารมณ์ตัวเองโดยเฉพาะความเครียดที่เกิดขึ้นในจิตใจ เราเศร้าเป็นเราเครียดได้เนี่ยบางทีถ้าเราทนไม่ไหวถึงว่าคิดไปคิดมาย้ำคิดแล้วนอนไม่หลับ นั่นจะกลายเป็นความเครียดลงสู่พฤติกรรมที่ทำให้เรานอนไม่หลับ ทำให้อารมณ์ของเราขุ่นมัวเครียดกังวลรู้สึกผิดและโกรธตัวเอง เราจะมีความคิดคิดไปคิดมา ถ้าเราอยากจะถ่ายอารมณ์ของเราเพื่อทำให้เรารู้สึกสมองโล่ง จดลงกระดาษได้ครับ หรืออาจจะจดลงในบันทึกใน โทรศัพท์อัจฉริยะที่เราเรียกว่าสมาร์ทโฟนในมือถือของเราเหมือนคอมพิวเตอร์น้อยๆได้ด้วย แล้วตรงกันข้ามฮีโร่ก็ต้องกลับมาถามตัวเองว่า เราทุกคนเป็นฮีโร่ให้ทบทวนเขียน หรือลึกถึงประสบการณ์เรื่องราวดีๆที่สร้างพลังอึดฮึดสู้ ในการแก้ไขสถานการณ์กอบกู้โลกร้าย ต่อสู้ กับไวรัสวายร้ายด้วยครับ พอฮีโร่นะครับในหนังทำไม่ได้หรือไม่เคยทำให้เราดูครับ เมื่อเราเข้าใจอารมณ์ทางลบของตัวเองยอมรับ สังเกตอารมณ์ ให้กลับมาถามว่า ในการตั้งสติของเราคือการกลับมาอยู่กับลมหายใจ การฝึกลมหายใจคลายเครียดกรมสุขภาพจิต ตระหนักให้ความสำคัญนะครับ เรามีหลายสูตรมากเลยคุณผู้ฟังจะคุ้นเคยว่ามีสูตร426แต่ที่เราตอนนี้เรามักจะประชาสัมพันธ์และบอกบ่อยๆเพื่อทำให้ง่ายต่อการจำแบบสูตรคูณนะครับคือ428เวลา426เราไม่ค่อยคุ้นนะครับว่า4บวก2เท่ากับ6แต่ถ้าเวลาคุณผู้ฟังทางบ้าน เราเรียนหนังสือมาตั้งแต่การท่องสูตรคูณในระดับประถมศึกษา ว่า 428 สูตรนี้ของเราคือการหายใจเข้าช้าๆ เพื่อให้ทำให้ท้องหรือพุงของเราเนี่ยนะครับ พองออกเหมือนเราเป่าลมเข้าลูกโป่ง นับ 1 ถึง 4 ช้าๆ กั้นลมหายใจที่เป็นพลังดีๆของเราเอาไว้ นับ 1 ถึง 2 ในใจ หลังจากนั้นหายใจออกช้าๆแล้วท้องยุบ นับ 1 ถึง 8 ช้าๆเช่นกัน คุณผู้ฟังทางบ้านครับ ถ้าสมมุติว่าหายใจออกไปถึง 8 ไม่ได้ ก็กลับไปสู่ที่ว่า 4 2 6 คือ4บวก2เท่ากับ 6 ก็ได้นะครับ หายใจออกนับ 1 ถึง 6 เท่านั้นก็พอครับ เมื่อเราหายใจเข้า 4 2 8 4 2 6 บ่อยๆ หลายๆ ครั้ง จะทำให้สุขภาพจิตของเราโดยเฉพาะความเครียดความกังวลลดลง เนื่องจากว่าลมหายใจที่บริสุทธิ์ มีออกซิเจนเข้าสู่ปอด ภาวะนี้เราอยากให้ปอดเราสะอาด เราอยากให้ตัวเองได้ พลังดีๆ เวลาหายใจเข้าเนี่ยนอกจากเวลารับรู้และมีอารมณ์ที่ดีๆแล้วคลายเครียดจากตัวมันเองด้วยทำให้หายใจ แล้วควบคุมทำให้ร่างกายไม่ว่าหัวใจปอด สดชื่นขึ้นรับพลังดีๆแล้ว คุณผู้ฟังสามารถเพิ่มพลังนะครับ ที่ทำให้เรารู้ว่าลมหายใจเรามีสัมผัสนะ นั่นคุณผู้ฟังอาจจะจินตนาการได้ครับว่า เวลาหายใจเข้าอาจจะเห็นว่ามันมีลมหายใจเป็นสี อาจจะเป็นสี แดงหรือชมพูอ่อนๆสีเหลืองหรือสีฟ้าอ่อนๆเพื่อเติมพลังความสุขเข้าข้างใน แต่เวลาหายใจออกก็ตรงกันข้าม อาจจะลองจินตนาการว่าใส่สีเข้าไปว่าเป็นสีที่บ่นบอกถึงความทุกข์ นั่นคือดำเทาน้ำตาล หรือกระทั่งแต่สีที่มันขุ่นมัวหน่อยๆออกจากลมหายใจคือเราเอาความทุกข์ออก เมื่อเราหายใจเข้ารับสิ่งพลังดีๆด้วยพลังอึดฮึดสู้ เราก็เอาสิ่งที่ไม่สบายใจคือความทุกข์ความหม่นหมองความเครียดความกังวลออกไปได้ ซึ่งจะทำให้พลังสุขภาพจิตของเรากลับมาเพื่อฮีโร่ทุกคนครับ ที่สำคัญสถานการณ์วิกฤตอย่างนี้ เราอาจจะรู้สึกว่า กิจการห้างร้าน มีการหยุดพนักงานให้พักงานชั่วคราวแบบทำให้ไม่มีรู้หมายปลายเหตุ แล้วก็ไม่รู้ว่ารอคอยแบบมีความหมายเป็นอย่างไร บางคนถูก ให้ออกจากงานทันที เพื่อจำกัด เราเข้าใจนะครับผู้ประกอบการก็อยากช่วยเหลือ คนที่มาทำงานให้เขา แต่ในภาวะแบบนี้เราต้องเดินไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นทุกคนเป็นฮีโร่ได้หมด ที่เราจะกลับมาถามตัวเองว่าสถานการณ์ที่ต้องอยู่บ้านปลอดเชื้อ บางคนอาจจะไม่พอใจที่ไม่มีการล็อกดาวน์ ถ้าล็อกดาวน์ก็จะมีกลุ่มที่ไม่อยากให้ล็อกดาวน์เสียใจ กลุ่มคนที่อยากให้ล็อกดาวน์และไม่ล็อกดาวน์ก็เครียดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นครับ ฮีโร่ต้องเติมพลังตัวเองก่อนว่า อยู่บ้านปลอดเชื้อฉันอาจจะเห็นตัวเองดีๆหลายเรื่องทำอะไรก็ตามที่ทำได้ ตัวเองอยู่บ้าน ได้เห็นรอยยิ้มของคุณพ่อคุณแม่ที่ท่านอาจจะไม่ได้ทำงานแล้ว ได้พูดคุยกันบนโต๊ะอาหารมากขึ้น คุยกับลูกมากขึ้น และที่สำคัญเมื่อเราเติมพลังใจอย่างมีความสุข ฮีโร่พร้อมจะออกจากบ้าน ไปช่วยเพิ่มพลังวัคซีนใจให้กับคนในครอบครัว และชุมชนของเรา ท้ายที่สุดครับ วันนี้คุณผู้ฟังคงคุ้นกับคำว่า DMHTT แล้วก็มีคำว่า A ด้วยเดี๋ยวลองดูนะครับว่า DMHTTA คืออะไร
ค่ะก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะงงว่า DMHTTA นะคะที่เรารณรงค์กันตอนนี้เนี่ยคืออะไรเนาะ D ก็คือ distancing ค่ะก็คืออยู่ห่างกันไว้ M ก็คือ mask wearing ใส่แมสกันนะคะแล้วก็ hand washing นะคะ H หมั่นล้างมือค่ะ T ตัวแรกก็คือ temperature check นะคะเราหมั่นตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของตัวเองค่ะ T อีกตัวคือ testing ตรวจหาเชื้อ และ A นะคะก็คือแอปพลิเคชันที่เราจะแนะนำให้โหลดกันนั่นก็คือแอปไทยชนะและหมอชนะค่ะนี่ก็เป็น DMHTTA ที่สามารถมีแล้วเนี่ยปลอดภัยอุ่นใจแน่นอนนะคะและสำหรับ ท่านที่อยากจะโทรศัพท์มาสอบถามเกี่ยวกับ พลังใจว่าช่วงนี้หมดพลังใจแล้วก็อยากปรึกษาเบื้องต้นนะคะก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์นี้นะคะ
094 631 7373 หรือ 063 321 668 ในวันเวลาราชการเท่านั้น แต่ตลอด 24 ชั่วโมง เรามีสายด่วนสุขภาพจิต คุณผู้ฟังคงได้รับการประชาสัมพันธ์ จากแอปพลิเคชันหรือเว็บเพจต่างๆ หรือไทยรู้สู้โควิดว่า สายด่วนสุขภาพจิต 1323 โทรฟรีตลอด 24 ชั่วโมง เพราะกรมสุขภาพจิตของเรา ใส่ใจสุขภาพใจของฮีโร่ทุกคน เพราะเราจะเดินไปด้วยกันด้วยพลังใจที่ปลอดภัยครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะคุณประสงค์ศักดิ์เจนกิจจาไพบูลย์นะคะนักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงค่ะที่สละเวลามาให้ความรู้กับเรานะคะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาก็หมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี